ดาวอาทิตย์สถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่มีความเฉลียวฉลาดและมีความรู้มีปัญญาช่วยทำให้เกิดโชค 2. เป็นคนที่มีความคิดเห็นก้าวหน้า มองการไกล 3. เป็นชะตาที่มีชีวิตรุ่งโรจน์ มีบุตรดี ดาวจันทร์สถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นคนเจ้าความคิด ดำรงชีพตามแนวปฏิบัติของบรรพบุรุษ 2. ชีวิตมีความผาสุกดี แต่มักจะมีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับบุตร ดาวอังคารสถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่มีบุญวาสนา มีปัญญาในการหาทรัพย์สิน 2. มีบุตรดีแต่มักจะขี้โรค 3. ปฏิบัติตามคำพูดเสมอ ดาวพุธสถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นคนที่มีความรู้และไหวพริบเฉลียวฉลาดมาก ก่อให้เกิดประโยชน์ ในการดำเนินธุรกิจขนาดใหญ่ได้สำเร็จผล 2. นิสัยติดจะเจ้าชู้ 3. เป็นเจ้าปัญญามีบุตรดี ดาวพฤหัสสถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาของคนที่มีโชคดี มีเกียรติและมีทรัพย์สมบัติ มีสติปัญญาความรู้กว้างขวาง ช่วยสร้างตนให้มีชื่อเสียง 2. มีบุตรดี และเป็นคนที่ใฝ่สงบรักสันติ ดาวศุกร์สถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่มีความรู้ความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างดี 2. สามารถใช้สติปัญญาความรู้เป็นเครื่องได้ชัยชนะจากศัตรูและอุปสรรค และสร้างผลประโยชน์รายได้ให้ 3. เป็นคนสงวนท่าทีในการใช้คำพูด ยิ่งเป็นในเรื่องผลประโยชน์รายได้ พยายามระมัดระวังเป็นที่สุด ดาวเสาร์สถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่มีความบกพร่องในเรื่องการศึกษา 2. มีบุตรก็พึ่งได้ยาก 3. ปฏิภาณทางโต้ตอบไม่เก่ง แต่มีไหวพริบในเรื่องการงาน ทำให้ได้ประโยชน์และกำไร ดาวราหูสถิตภพปุตตะ ลัคนาสถิตราศีธนู 1. เป็นชะตาที่มีคำพูดพลิกแพลง พูดเก่ง ทำให้ผู้ฟังเห็นจริงเห็นจัง แต่ก็มิได้ปฏิบัติตามที่พูด 2. เป็นคนที่เห็นแก่ตัว ฉลาดในการใช้เล่ห์กระเทศ 3. มีความพยายามดี มักอาภัพบุตร
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ